นี่ ห้าสิบบาท <laughs> อืม เอา แล้วแล้วสำเร็จแล้ว อันนี้ขั้นตอนแรกคือการจักตอก เฮ็ดติบข้าวนี่ต้องจักตอกซะก่อน พู้นน่ะ จักปากคาบจักอิหยังพู้นเด้อ บ่ธรรมดาเด้อจักตอก
ตีทั้งปากทั้งมือ
มันสิทั้งปากทั้งมือพู้นเด้อ จักว่าเฮ็ดติบข้าว อันติบข้าวนั่น อันติบข้าวฝีมือของเพิ่นเองนั่นล่ะนะ
<laughs>
อันนี้ก็ตอกเพิ่นนั่นล่ะ อืม เส้นตอก ประมาณนี้ล่ะเส้นตอก เส้นใหญ่ก็สิบ่งามปานใด เส้นน้อยน้อยก็งามกว่านี้อยู่ จักไว้แล้วก็มาตาก เห็นบ่นี่
เอ๊ะอยู่นี่ติ
อืม ตากเต็มอยู่นี่ อืม ตากไว้บักหลายหลายพู้นเดะ ส่ำนี้ส่วนน้อยเดะนี่ ตากแห้งแล้วก็มาจุ่มน้ำ
นี่ล่ะ
ขูดให้มันละเอียด
แนวขูดตอก
ให้มันม่อนม่อนให้มันบ่มี
ขูดให้มันอ่อนแล้วก็สานสิได้สานง่าย
อืมมันอ่อน มันเรียบ นั่งหน้าเคร่งเครียดซีเรียส <laughs> หน้าเคร่งเครียดซีเรียสเดะ
อ๋อก็เคร่งเครียดอยู่จั่งซี้ล่ะ
อันนี้ขี้ตอกพู้นเห็นบ่
<laughs>
<laughs>
ขี้ตอกหลายเดะ
ขี้ตอก พอเฮ็ดหลายเลยมีขี้ตอกพู้นกองหนึ่ง กองขี้ตอก
<laughs>
รายได้เสริมกับเงินผู้เฒ่า
อืม
เดือนหนึ่งก็ตกหลายบาทอยู่ <laughs> พอได้ซื้อกินซื้ออยาก
ไปซื้อกินซื้อยาตั่ว
อืม ลูกไปกรุงเทพก็บ่ส่งมาให้จักเทื่อ เลยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะกินเอา
คักเนาะ
<laughs> อืม ยายเลาสินับซะก่อน
สี่ ห้า
นับเป็นคู่
แปด
ต้องเป็นคู่เท่านั้นค่อยสิสานได้ คันเป็นคีกนี่มันสานบ่เข้า มันบ่ถูก สานไปก็บ่ถูก
โอ้ย
อันนี้สานแล้วเป็นจั่งซี้
ว่า นี่ อัน อันนี้ อัน อันนี้สิคู่ตัวนี้ อันนี้
นี่
หน่วยมันยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดคู่
หน่วยมันยี่สิบเจ็ดคู่
อันนี้เฮ็ดฝามันเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า
เออฝามันยี่สิบเก้า มันสิลื่นกันอยู่สองคู่
เออ เอาลื่นกันสองคู่
เออ
คันลื่นคู่เดียวมันคับ
ลื่นกันสองคู่ ถ้าลื่นคู่กันเดียวมันคับว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม อืม
สานมาใส่กันกับตัวนี้
อืม
ตัวนั้นยี่สิบเก้าบ่ยาย
เออ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า อันนี้ยี่สิบเจ็ด
เออ
ยี่สิบเจ็ดคู่ อันนี้คือเฮ็ดสำเร็จแล้วนี่ เฮ็ดสำเร็จบ่ทันได้สำเร็จปานใด
<laughs>
ท่าตัวนั้นก่อน <laughs> ทางใต้มัน ที่แรกมันสิมีจักเส้นยาย
อันนั้นก่อสี่เส้น
ก่อสี่เส้น
เออ ก่อสี่เส้น เอาเอา
สี่เส้นแล้วก็เฮ็ดเป็นลายสอง
เออ ก่อ
ทางนี้สิมีจักเส้นบัด
เอ้า
ก็สานไปเรื่อยเรื่อย
อัน สานไปเรื่อยๆแล้ว ก่อที่แรกก่อสี่เส้น ก่อที่แรกสี่เส้น
อืม
บัดนี้ก็สานไป มันเป็น
สานลายสองเป็นจั่งซี้ล่ะ
เออ มันสิเป็นลายสอง ลายสองเวียนนี่
อืม
มันเป็นลายสองเวียน แต่ว่าเฮ็ด อั่น เฮ็ดให้มันยาวขึ้นไปเรื่อย
มันยาวไปแล้วค่อยก่อใส่กัน
นี่ก็ อันนี้ก็ขึ้นไปเรื่อย
อืม สานไปเรื่อยเรื่อยจนครบ อั่น ยี่สิบเก้าคู่
อืม อืม
เขาคันมีอยู่ในหั้นเอามาเบิดโลดเด้อว่าซั้นอีปอบ
อืม
โอ๊ย
ก็ได้ยาวยาวไปจั่งซี้ล่ะ
นั่นเด้
แล้วก็จัด
นับนับอีกเด้อบัดนี้
อืม แล้วสิมานับอีกเดะบ่
นับอืม นับถ้ามันบ่ครบก็ได้เอาเพิ่ม
บ่แน่ใจว่านั่นก็ต้องนับอีก
อืม
ถ้าบ่นับเทื่อมันบ่ถูกแล้วก็
อืม เออ
ต่อกันบ่ได้เดะบัดนี้
อืม
อ่า ยายก็ต้องนับซะก่อน
เก้า ลางคนเขาบ่นับแหล้วเขาเก่ง
อืม ผู้นั้นเราจั่งค่อยนับเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลย ไม่ต้องมั่นใจว่า เออ ครบยี่สิบเก้าคู่แล้วค่อยจั่งสิเซา ค่อยสิได้ เอาให้มั่นใจเลยเพราะว่า
อ้าว
น่ะ
หือ ลง สาม
อือ บ่สวดดอกมัน
หกเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แปด ยี่สิบเก้า นั่นก็จั่งครบ
อืม ครบแล้วนี่
มันสิแล้วคันลางเทื่อมันก็หลงทีปหลงแดนแล้วเราบ่เก่ง
ครบแล้วบัดนี้เอาน้ำใส่
อืม
น้ำใส่แล้วสิจอด
สิจอดบาด
คือแบบ จอดเข้ามาให้มันเป็นกลมกลมจั่งซั้นล่ะ คือก่องข้าว
ก็เฮ็ดลายสองคือเก่าหั้นล่ะ
อือ
เด้
อืม จอดเป็นลายสองคือเก่า
เป็นลายสองเวียน
ไป เขาเอิ้นไปหยังล่ะฮึยาย
สิม้วน
สิม้วน เออ ม้วนหัวมันเนาะ
อืม ม้วน
ม้วนหัวมัน อ้าว ม้วน เขาเอิ้นม้วน ม้วนก็ม้วนลายสองคือเก่านั่นล่ะ
อืม ม้วนลายสองคือเก่า
ม้วนไปไปแล้วก็ จับหลังใส่หน้า จับหน้าใส่หลัง แล้วลายสองนั่นล่ะ
เออ ลายสองคือเก่า
อา อืม อือ ผู้เฮ็ดบ่ชำนาญก็บ่ได้เดะ
อืม
อือ ผู้เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเป็น ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็บ่เป็น
แม่นอยู่
ยายนี่เลาชำนาญแล้วได้ขายอยู่จั่งซั้นล่ะ
<chuckles>
เฮ็ดขาย
อืม เฮ็ดขายอยู่จั่งซั้นล่ะ
ลางคนก็เอาเงินมาจำไว้
อันนี้มันตอกบ่เสมอกันเลยได้ลื่นสองคู่
ตอกบ่เสมอกันสิได้เลื่อนสองคู่ มันค่อยสิสุบกันเข้าได้
อืม
คันซั้นมันสิคับ แหย่บ่เข้า อืม สานไปจนรอบพู้นล่ะบัดนี้ สานไปจนรอบพู้นล่ะบัด สานรอบแล้วแล้วก็สิตัดออกเดะเนาะยายเนาะ
บ่ บ่ทันได้เฮ็ด เออ การออกจั่งท่าเบิ่ง
เออ
คันบอกก็จักสิว่าจั่งใด
เออ สานไปให้มันรอบซะก่อน
อืม
ตัวกางเกงไม่อ่อน อันคู่นึงมันของออกมา อันนั้นยางไปมันก็
มันแห้งแล้วก็ต้องใส่น้ำ จุ่มน้ำไปนำมันค่อยอ่อน คันซั้นตอกสิหัก
ม้วนบ่ได้
ม้วนบ่ได้ ม้วนเข้ามาหั้นบ่ได้ ม้วนปะแปะปะแปะ ลายสอง
บ่เป็นแต่ฮอดจับดอก ถ้าตัดไม้ตัดได้
บ่เป็นก็บ่เมื่อยดอกยาย สำบาย
อืมแม่นสำบาย
เฮ็ดซุเฮ็ดเถาะ
แล้วแล้ว
เออ แล้วแล้วเอายกให้เบิ่งแหน่
แต่ว่าลางคนก็จักเฮ็ดแบบนี้บ่เฮ็ดดอกวะ
เออเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
ลางคนเขาเจ้าก็บ่อันนั้น
ยกให้เบิ่งแหน่
หือ เฮ็ดจั่งใด
อ่า นี่คือสำเร็จแล้ว
เออ
เฮ็ดรอบรอบไปแล้ว ม้วนม้วนรอบแล้ว อือ เอา เอาบัดนี้สิจัด
บ่ทันได้สานดึงซะเกิน
อัน เออ ดึง ดึงให้อันอันที่มันยาวยาวออกไปให้มัน
ดึงให้มันเพียง
ให้มันเพียงกัน
ดึงเข้ามาให้มันเพียง
มันสิมีเส้นทางในมันยาวกว่ากันอยู่
ไปหน้าใด ใช่เสียงกล่อม